สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไป เอฟ ซี สุผู้สุคนครับพี่น้องใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้องมือนี่คลิปนี่นี่ครับ เบ็ดเจ้าสามหลังครับ กับ กับเงียเขียดอีโม่เนาะครับเนาะนี่ นี่ครับพี่น้อง มากับเงียเขียดอีโม่ครับนี่ สีหมานบอยยังไงกะ ป่าสวบอยู่ครับ โอ้แต่น้ำมันแห้งครับตั้งแต่หุ่นน้ำมันแห้งครับแต่ก่อนโอ้น้ำแกงขาวจากภาคกุละนี่ แต่ผมจะใช้ทั้งเทิงนี่ครับพี่น้องนี่ น้ำมันแห้งเนาะครับเนาะแต่ก็ค่ำแล้วล่ะ ก็น้ำไหลผ่านลงมาอยู่ ใส่ครับใส่ หลังเลิกงานเนาะครับเนาะ ผมก็ ใส่ตอนใส่ก็อาจจะบริไทยเบิ้งเด้อพี่น้อง ไปป่อใส่ครับพี่น้องค่ำแล้วไปพี่น้องหลังจากกินข้าวมาแล้วนะครับเนาะ ไปลุ้นเบิ้งน้ำกันครับยามรอบคืนครับว่าสิมีเตรียมบ่หรือจังใดก็ไปครับพี่น้อง สิหมานบ่พ่อได้ปนบ่ก็ไปลุ้นเบิ้งครับ หลังๆก็ยังตีบ่ โอ้เขียดหอยต้นคือเก่า โอ้น้ำลงเร็วครับพี่น้อง น้ำลงเร็วขนาด หืหลังนี้มีอาการครับนั่นอู้ปะคอใหญ่ครับนั่นนั่นนั่นพี่น้องเอาเอามันโถถือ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 โทรศัพท์ไปเนี่ยนั่นนั่นครับนิ่นดึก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  นี่ จังสีในแมวพันหยาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่บ้านมาถือเนี่ยครับ แม่บ้านมาเป็นมือกล้องให้เนาะครับเนาะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นครับ ชึบนี่เอา มันหมานครับใส่งามๆครับพี่น้อง ปลาคอครับปลาคอเอาเดี๋ยวขออนุญาตปลดแล้วกันรุ่นหลังต่อไปครับ มันหมานหมานหมานขาวจั๊วขาวจั๊วมาแล้วพี่น้องนี่ มันหมานครับมันหมาน ใส่เงียไปคือเก่าแล้วครับบัดนี้ โอ้มาสลอกินปลาน้อยบ่ฮู้นี่ มันปลาน้อยที่ล่ะ
หืม
ไปครับรุ่นหลังต่อไปน้ำกันพี่น้องบานนี่พูดละหลังใดมันถือพูดละ ผมจะถ่ายเบิ้งนะครับเด้อโอ้หลังแรกก็แหกมันแล้วครับโอ้ หลังนี่เขียด อยู่สูงครับพี่น้องเดี๋ยวปรับระดับเขียดครับหมานมาเตรียมแล้วหมานมาเตรียมแล้ว นี่ปรับระดับเขียดลงครับพี่น้อง โอ้เขียดหอยอ่อนตัวนี้เต้นคือเก่าปะหลังใดมันถือพุ่นละ เดี๋ยวถ่ายเบิ้งเนาะครับเนาะ หมดครับพี่น้องบาดนี่ ไปเข้าบ้านครับมาสิหมานบ่เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมื้ออื่นเช้าครับ ยามรอบเดียวครับพี่น้องมันต้องยามหลายรอบ สำหรับขึ้นนี่คลิปนี่ก็หมานอยู่ครับนี่ นี่ถุงนี่เนาะครับเนาะนี่ ขาวจั๊วครับขาวจั๊วโอ้ยเห็นบ่เนาะเอาถือนี่ไว้ให้ดู
ชิปโต
ครับปลาคอเนาะครับเนาะนี่ เห็นบ่เนาะนี่ นี่ครับเห็นแต่หัวเห็นแต่หัว อ่าเห็นแต่หัวนี่นี่นี่ เอาปลาคอเนาะครับเนาะมันหมานครับมันหมาน ขาวจั๊วขาวจั๊ว ก็ถือว่า พอได้ปนอยู่ครับ มีเตรียมให้พี่น้องในเบิ่งอยู่นะครับเนาะไป เข้าบ้านครับถ้ามันลุ้นน้ำกันมื้ออื่นเช้าว่าสิหมานบ่หรือจังไดก็พูดละมันลุ้นน้ำกันอีกมื้ออื่นเช้าพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้าครับพี่น้องไปลุยยามเบ็ดครับบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ฝนบ่ตกนะครับเนาะนี่ บรรยากาศดีครับ ได้ดอยนางนอนก็เลี้ยวบ่เห็นดอกพูดละทางพูดละดอยนางนอนครับเลี้ยวบ่เห็นครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่เคลื่อนกับหมานไปเต็มเนาะครับเนาะ ปลาคอครับขาวจั๊วขาวจั๊วโอ้น้ำแห้งเร็วครับพี่น้องนั่นป่ามันล่อลงเลยเนี่ยโอ้ยมีพงพางใส่พี่น้อง หนานี่ นี่ครับ มีพงพางใส่นั่นนะโอ้ป่ามันล่อลงครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับเนาะ โอ้ออกดีครับ แต่บ่กินเบ็ด เออนั่นโอ้ปลาขาวบ่ครับปลาขาวปลาดุกกันเนาะ ใส่ หลอบไปสักนั่น ใส่นี่อันใส่หลังอันเนาะให้จะหมานอยู่พี่น้อง ป่านี่เขาจะเขาโอ้หลังนี้บ่ถือครับเมื่อคืนได้หลังนี้ครับหลังแรกนี่แหละ นี่นั่นป่าสวบอยู่เด้ข้างในอยู่ ป่ามันอยู่ในป่าเหรอครับมันอยู่ในคลองแล้ว มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเนาะป่าทางเหนือมันคือป่าทางบ้านผม ทางบ้านผมนี่ขึ้นก็คือขึ้นเลยครับลงก็คือลงเลย อันนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงยังสิแหละครับป่า เอ้าปะรุ่นยามเบิ้งครับว่าสิหมานพ่อได้ปนบอยหรือจังไดก็ไปครับพี่น้องนี่ผมก็ใส่ไปขั้นนี่แหละ ไปพุ่นเนาะครับเนาะ ไปรุ่นเบิ้งน้ำกันครับพุ่นละหลังไหนมันเถือกพุ่นละ จากยามมาหลายหลังครับพี่น้องนี่เห็นขาวจั๊วะครับนี่โอ้ตาย โอ้ตายครับพี่น้องบ่ดินบ่ถ่วงให้พี่น้องได้เบิ้งดอกนี่ตายครับเอามันหมานครับขาวจั๊วะนะครับเนาะหมานมาเต็มแล้วพี่น้องเอายังมือเศร้ากับหมานอยู่ครับนี่ ขาวจั๊วะครับขาวจั๊วะ ขึ้นกับหมานไปเต็มครับ ขึ้นได้ไปก็ใส่ไงตรงนี้ต้องหน่อยอยู่เอามันหมานครับมันหมานขาวจั๊วะมากแล้วนะครับเนาะจะตายครับเอาเดี๋ยวปลดแล้วก็รุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังจากย่างมาครับหลังนี้มีอาการครับนั่นนั่นนั่น ไม่ยังครับมันลุ่นเบิ้งครับพี่น้อง ฮะกบบ่กบหรือปลา โอ้กบครับพี่น้องกบใหญ่กบใหญ่นี่นี่นี่กบเอาอีกแล้วครับพี่น้องกบกบกบ นี่ครับมันมันครับนี่นี่นี่ กบนะครับเนาะนี่ฮันกบกบใหญ่ครับกบใหญ่โอ้มัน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 เอาเดี๋ยวขออนุญาตปลดให้เข้าครับพี่น้องกบครับกบนี่กบถือเบ็ดครับพี่น้องนี่กินเนี่ยเขียด เฮ้มันมันครับมันมันเอาหมานกบครับพี่น้อง เอื้อ นี่ มันมันครับมันมันนึกว่าป่าครับที่เรียก โอ้เดี๋ยวขออนุญาตปลดให้เข้าครับพี่น้องนี่หมานครับขาวจั๊วขาวจั๊ว <laughs> มันมันครับมันมันเอา ยังมาเห็นเบ็ดดึกๆพี่น้อง ผมว่ามันแมนอยู่เด้หลังนี่ มันหลุดเบิ้งครับนี่ แมนป่าหรือแมนหยัง ตัวเขียดก็ยังอยู่หุ้ยป่าเท้โอ้ปลาคอครับ ขาวจั๊วขาวจั๊วนี่นี่ครับพี่น้องมันมันครับเอาขาวจั๊วขาวจั๊วอ่าพอได้ปนอยู่นะครับเนาะ เอา มันมันครับผมขออนุญาตปลดแล้วก็เข้าบ้านครับพี่น้อง ไปเขามาเบิ้งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้ำเนเด้อเพื่อมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มันอยู่ครับนี่ มันมันครับมันมันขาวจั๊วขาวจั๊วนะครับเนาะปลาคอสามแต้ม กบตัวหนึ่งนะครับเนาะเอาพอได้ปนอยู่ครับพี่น้อง มันมันครับมันมัน ไปเข้าบ้านครับบ้านนี่ เราไปทายอยู่บ้านให้เบิ้งกันอีกจ้าๆเนาะครับเนาะ สรุปผลงานครับพี่น้องนี่ทายเบิ้งกันจ้าๆเลย นี่ มันมันครับมันมันนี่ ขาวจั๊วนะครับเนาะปลาคอสามแต้มขาวจั๊วขาวจั๊วกบตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ กบตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ตัวงามอยู่ครับพี่น้องนี่ กบครับ เอามันมันครับสามตัว ปลาคอขาวจั๊วเอาอันนี้ไว้คั่วนี่ขังไว้ ไป